เมื่อสุนัขออกลูกมาเป็นคนคนทั้งเมืองต่างตกตะลึงมันเกิดขึ้นได้ยังไงในหมู่บ้านเล็กๆที่ตั้งอยู่ริมทะเลทุกคนรู้จักโบสุนัขพันธุ์ปักของครอบครัวหนึ่งที่มีนิสัยขี้เล่นและรักใคร่กับเด็กๆจนกลายเป็นที่รักของทุกคนในหมู่บ้านแม้จะเป็นสุนัขตัวเล็กๆแต่โบกลับมีอิทธิพลต่อชีวิตของผู้คนในละแวกนั้นอย่างมากทุกวันมันจะวิ่งเล่นกับเด็กๆในสวนหลังบ้านและคอยเฝ้าบ้านทุกเมื่อที่เจ้าของไม่อยู่ทุกคนคุ้นเคยกับมันจนคิดว่าไม่มีอะไรผิดปกติจนกระทั่งวันหนึ่งโบเริ่มแสดงอาการแปลกๆมันไม่วิ่งเล่นเหมือนทุกครั้ง และมันก็หยุดกินอาหารหลายคนเริ่มตั้งข้อสงสัยเกี่ยวกับสุขภาพของโบแต่เจ้าของบ้านยังคงมองข้ามไปจนกระทั่งวันที่เกิดเรื่องที่ไม่มีใครคาดคิด ในเช้าวันหนึ่งเจ้าของบ้านไปพบโบที่กำลังนอนขดตัวอยู่ในมุมห้องและไม่นานก็เกิดเสียงแปลกประหลาดเหมือนมีบางอย่างกำลังเกิดขึ้นจากกอในร่างของโบเมื่อเจ้าของวิ่งเข้ามาดูใกล้ๆเขาก็ต้องตกตะลึงกับสิ่งที่เกิดขึ้นโบให้กำเนิดทารกชายคนหนึ่งซึ่งในตอนแรกดูเหมือนว่าจะเป็นเรื่องผิดปกติสุดๆที่ไม่มีใครเคยได้ยินหรือเห็นมาก่อน ทารกที่มีลักษณะเหมือนมนุษย์ แต่ผิวเนื้อและท่าทางของเขากลับคล้ายกับสุนัขน้อยๆที่มีหูยาวและดวงตากลมโตเหมือนโบชาวบ้านเริ่มมารวมตัวกันที่หน้าบ้านเจ้าของสื่อมวลชนเริ่มติดต่อเข้ามาถามถึงสิ่งที่เกิดขึ้นขณะที่หลายคนในหมู่บ้านเชื่อว่าเป็นเรื่องที่ผิดธรรมชาติและไม่มีทางอธิบายได้มันเกิดขึ้นได้ยังไงเสียงถามจากผู้หญิงคนหนึ่งที่ยืนอยู่กลางฝูงชน มันเป็นไปไม่ได้สุนัขจะมีลูกเป็นคนได้อย่างไร ความตะลึงและความสงสัยลอยอยู่ในอากาศขณะที่เจ้าของบ้านยืนงงงวยไม่สามารถหาคำตอบให้กับสิ่งที่เกิดขึ้นได้จนกระทั่งทารกน้อยเริ่มขยับตัวและมองไปที่ทุกกอคนด้วยดวงตาเหมือนสุนัขมันเริ่มส่งเสียงที่คล้ายกับการเห่าของสุนัขก่อนจะร้องออกมาเป็นเสียงเล็กๆเหมือนทารกธรรมดาทารกคนนี้ถูกตั้งชื่อว่าโบรุโดยครอบครัวที่เลี้ยงดูเขาและจากวันนั้นเป็นต้นมาทุกคนในหมู่บ้านจะต้องเผชิญกับคำถามใหญ่ ที่ไม่มีใครตอบได้ สุนัขออกลูกมาเป็นคนได้ยังไง ข่าวการเกิดทารกจากสุนัขแพร่สะพัดไปทั่วหมู่บ้านและเมืองใกล้เคียงผู้คนต่างพากันตั้งคำถามเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นเหตุการณ์นี้กลายเป็นหัวข้อที่ทุกคนพูดถึงในทุกการพบปะไม่ว่าจะเป็นในร้านขายของชำหรือที่โรงเรียนเด็กๆวิ่งวนไปมาอย่างตื่นเต้นและซุบซิบเกี่ยวกับโบรุบางคนพากันตั้งข้อสงสัยว่าอาจจะเป็นการทดลองทางวิทยาศาสตร์ลับที่ผิดพลาดบางคนเชื่อว่าเป็นเรื่องเหนือธรรมชาติที่ไม่สามารถอธิบายได้บ้านของครอบครัวที่เลี้ยงดูโบรุกลายเป็นสถานที่ที่ทุกคนต้องแวะเวียนไปดูทารกน้อยที่มีรูปลักษณ์คล้ายมนุษย์แต่ก็มี บางลักษณะเหมือนสุนัขเช่นดวงตากลมโตและหูยาวที่ยื่นออกมาชาวบ้านบางคนรู้สึกแปลกใจและสงสารในขณะที่บางคนกลับเริ่มรู้สึกหวาดกลัวพวกเขาเริ่มตั้งคำถามถึงสิ่งที่เกิดขึ้นว่าเป็นการกระทำของธรรมชาติหรือเป็นสิ่งที่มนุษย์ไม่สามารถเข้าใจได้ ในเวลาไม่นานผู้คนเริ่มมารวมตัวกันที่บ้านของโบรุเพื่อหาคำตอบบางคนต้องการดูด้วยตาตัวเองว่าสิ่งที่ได้ยินมานั้นเป็นเรื่องจริงหรือไม่บางคนก็ถามหาคำอธิบายจากครอบครัวของโบรุแต่เจ้าของบ้านก็ไม่ได้มีคำตอบที่ชัดเจน สิ่งที่พวกเขารู้คือโบรุคือทารกที่พวกเขารักและพร้อมจะเลี้ยงดูเขาเหมือนกับลูกคนหนึ่งแม้ว่าทุกคนจะมองเขาแตกต่างไป มันเกิดขึ้นได้ยังไงชายหนุ่มคนหนึ่งในหมู่บ้านถามขึ้นด้วยท่าทางสงสัยใครจะเชื่อว่ามันจะเป็นไปได้ แม่ของโบรุยิ้มให้กับคำถามนั้นแม้ในใจจะเต็มไปด้วยความกลัวและความไม่เข้าใจ แต่เธอก็ไม่สามารถปฏิเสธลูกชายของตัวเองได้ โบรุเป็นลูกของเราเขาคือส่วนหนึ่งของครอบครัวเราไม่มีอะไรผิดปกติกับการที่เราเลี้ยงดูเขาเหมือนเด็กคนอื่นๆแต่คำพูดของเธอกลับไม่ได้ช่วยให้ความสงสัยในหมู่บ้านลดลงทุกคนยังคงจับกลุ่มพูดคุยกันอย่างเงียบๆเกี่ยวกับการเกิดของโบรุบางคนเริ่มสงสัยว่า เขาจะเติบโตเป็นมนุษย์ปกติหรือไม่บางคนกังวลว่าเขาจะกลายเป็นอันตราย ในขณะที่โบรุโตขึ้นเรื่อยๆเขาก็เริ่มแสดงพฤติกรรมที่แตกต่างออกไปจากเด็กทั่วไปเขาชอบเดินคลานสี่ขาและมักจะเห่าหรือแสดงท่าทางเหมือนสุนัขแทนที่จะพูดคุยเหมือนมนุษย์คนอื่นๆแต่สิ่งที่ทำให้ทุกคนตกใจมากกว่าที่สุดคือเมื่อโบเริ่มแสดงอ่านผ่านการขยับหูและหางที่เหมือนสุนัขชาวบ้านเริ่มทวีความกังวลใจและการพูดถึงโบรุในที่สาธารณะก็เริ่มหดหายไปแม้ว่าโบรุจะเติบโตในบ้านที่เต็มไปด้วยความรักแต่การที่เขาไม่เหมือนใครก็ทำให้เขาเริ่มรู้สึกแตกต่างจากเด็กคนอื่นๆในหมู่บ้านจนวันหนึ่งเขาเริ่มถามคำถามที่ทำให้ทุกคนใน ครอบครัวต้องคิดหนักว่าเขาคือใครและสิ่งที่เกิดขึ้นกับเขาคืออะไร คำถามเหล่านี้ไม่มีคำตอบที่ชัดเจนและทำให้เกิดการแบ่งแยกระหว่างคนในหมู่บ้านทุกคนต้องเผชิญหน้ากับความจริงที่ว่าในโลกนี้มีบางสิ่งที่เราไม่สามารถอธิบายได้ในเดือนต่อมาโบรุเริ่มเติบโตขึ้นและแม้จะมีลักษณะคล้ายสุนัขในบางด้านแต่เขาก็ยังคงเป็นเด็กที่มีความรู้สึกและความคิดเหมือนกับเด็กคนอื่นๆเขาเริ่มเข้าใจโลกใบนี้มากขึ้นและแสดงออกมาในรูปแบบที่ทำให้คนรอบข้างหลงรักเขาแม้จะมีคนจำนวนมากที่ยังไม่สามารถยอมรับในความเป็นไปของเขาได้แต่ครอบครัวของโบรุไม่เคยหยุดที่จะรักและสนับสนุนเขาแม่ของโบรุมักจะพูดเสมอ ห้า เขาคือของขวัญจากฟ้าเขาคือทารกของเราเราจะเลี้ยงดูเขาเหมือนกับลูกคนอื่นๆและคำพูดเหล่านั้นทำให้ความรักที่ครอบครัวนี้มีให้โบรุยิ่งลึกซึ้งขึ้นทุกวันแต่การรักและยอมรับโบรุในหมู่บ้านกลับไม่ใช่เรื่องง่ายทุกครั้งที่โบรุออกไปข้างนอกบ้านของเขาจะกลายเป็นที่สนใจของผู้คนจากทุกสารทิศคนจำนวนไม่น้อยยังคงมองเขาอย่างสงสัยบางคนถึงกับหันไปพูดเสียงดังว่าทำไมเขาถึงไม่เหมือนคนทั่วไป หรือมันเกิดขึ้นได้ยังไงสุนัขจะมีลูกเป็นคนได้จริงๆหรือ การมองโบรุในแง่ลบทำให้เขารู้สึกโดดเดี่ยวขึ้นเรื่อยๆท่ามกลางความรักจากครอบครัวเขายังคงรู้สึกว่าตัวเองไม่เหมือนคนอื่นเมื่อเด็กคนอื่นๆในหมู่บ้านเล่นกันเขากลับไม่สามารถเข้ากลุ่มได้เพราะการแสดงท่าทางที่ไม่เหมือนมนุษย์ของเขาทำให้เด็กๆรู้สึกแปลกและไม่กล้าเข้าใกล้วันหนึ่งขณะที่โบรุนั่งอยู่ใต้ต้นไม้ในสวนหลังบ้านเขามองดูเด็กๆที่เล่นกันอย่างสนุกสนานเขาอยากจะเข้าร่วมแต่ก็ไม่รู้จะทำอย่างไรดีเพราะไม่รู้ว่าควรจะทำตัวอย่างไร ให้เหมือนกับคนอื่นๆเขาเหลือบมองไปที่หางของตัวเองที่ขยับไปมาเบาๆและรู้สึกว่ามันทำให้เขาไม่เหมือนใครจู่ๆแม่ของโบรุเดินมาหาเขาและนั่งลงข้างๆโบรุเธอยิ้มให้เขาและพูดเบาๆว่าลูกเป็นใครไม่สำคัญหรอกนะโบรุสำคัญที่ลูกเป็นคนดีมีความรักและเข้าใจโลกเท่านั้นเองลูกเป็นคนของเราและไม่มีอะไรผิดปกติเลยคำพูดของแม่ทำให้โบรุรู้สึกอบอุ่นและมีความหวังเขารู้ว่าแม้จะมีคนไม่ยอมรับแต่เขายังมีครอบครัวที่รักและยอมรับเขาอย่างที่เขาเป็นในช่วงเวลาต่อมาโบรุเริ่มเข้าใจความรักในแง่ที่ลึกซึ้งขึ้นไม่ว่าเขาจะเป็นอย่างไรเขาก็ยังคงเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวเขารู้ว่าไม่ว่าคนพอ ภายนอกจะมองเขาอย่างไรแต่สิ่งที่สำคัญคือการที่เขาจะเป็นคนดีและทำสิ่งที่ดีที่สุด เพื่อครอบครัวและสังคมที่เขาอยู่ความรัก และการยอมรับที่แท้จริงไม่ได้ขึ้นอยู่กับรูปลักษณ์หรือความแตกต่างแต่ขึ้นอยู่กับความสามารถในการรัก และการเข้าใจกันและกัน และในที่สุดโบรุเริ่มพบว่าความรักจากครอบครัวจะเป็นสิ่งที่เขาพึ่งพาได้ตลอดไปแม้ในโลกที่เต็มไปด้วยคำถามและความไม่เข้าใจแม้ว่าในบ้านของโบรุจะเต็มไปด้วยความรัก และการยอมรับจากครอบครัวแต่ภายนอกนั้นกลับเต็มไปด้วยการตัดสิน และความสงสัยจากคนในหมู่บ้านหลายครั้งที่เขาต้อง เผชิญกับคำพูดที่เจ็บปวดจากคนที่ไม่เข้าใจหรือจากเด็กๆที่กลัวและไม่กล้าเล่นด้วยทำให้โบรุรู้สึกเหมือนเขาเป็นคนแปลกปลอมในโลกใบนี้ทุกครั้งที่ออกไปข้างนอกโบรุจะต้องเผชิญกับสายตาของผู้คนที่จ้องมองเขาอย่างแปลกประหลาดบางคนพยายามพูดถึงเรื่องราวเขาองค์เขาเบาๆขณะที่บางคนถึงขั้นกลัวและหลีกเลี่ยงเขาไปบางครั้งโบรุเองก็รู้สึกว่าความแตกต่างของเขาทำให้เขาเป็นที่เกลียดชังแม้ว่าครอบครัวของเขาจะรักและดูแลเขาอย่างดีที่สุดแต่การที่เขาไม่สามารถเข้ากับคนอื่นๆได้ทำให้เขารู้สึกโดดเดี่ยว วันหนึ่งขณะที่โบรุเดินเล่นอยู่ในสวนสาธารณะเขาเห็นกลุ่มเด็กๆกำลังเล่นฟุตบอลกันอยู่เขาอยากเข้าไปเล่นด้วยแต่ทันทีที่เขาเข้าใกล้กลุ่มเด็กๆก็หยุดเล่นและมองเขาด้วยสายตาที่ไม่เป็นมิตรเด็กคนหนึ่งพูดขึ้นว่าไปไกลๆเลย นายไม่เหมือนพวกเราหรอกคำพูดนั้น ทำให้โบรุเจ็บปวดอย่างมากเขาหยุดอยู่ที่นั่นสักพักรู้สึกถึงความเจ็บปวดที่ลึกในใจก่อนที่จะหันหลังและเดินออกไป เมื่อกลับถึงบ้านโบรุนั่งอยู่ในมุมหนึ่งของห้องและไม่ยอมพูดคุยกับใครเขารู้สึกเหมือนตัวเองเป็นภาระความแตกต่างของเขาทำให้เขารู้สึกไม่เหมือนใครในโลกนี้แม้ว่าครอบครัวจะพยายามปลอบใจและให้กำลังใจเขาแต่เขาก็ยังคงสงสัยในตัวเองอยู่ดีเขาถามตัวเองว่าทำไมถึงเกิดมาแบบนี้ทำไมต้องเป็นแบบนี้ ในคืนนั้นขณะที่โบรุนอนอยู่บนเตียงเขาได้ยินเสียงเบาๆจากในมุมห้องโบรุเสียงของแม่ดังขึ้นโบรุหันไปมองและเห็นแม่ของเขายืนอยู่ตรงประตูห้องน้ำตาของแม่หยดลงบนแก้มข้างหนึ่ง ลูกไม่ผิดอะไรหรอกนะแม่พูดเสียงอ่อนลูกเป็นใครไม่สำคัญหรอกสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการที่ลูกเป็นคนดีและรักคนรอบข้างสิ่งที่โลกต้องการไม่ใช่แค่รูปลักษณ์แต่เป็นหัวใจและการกระทำของเราคำพูดของแม่ทำให้โบรุเริ่มมีความหวังขึ้นมาอีกครั้งเขารู้ว่าแม้ว่าโลกภายนอกอาจจะยังไม่เข้าใจเขาแต่ในสายตาของครอบครัวเขาคือคนที่มีคุณค่าและความรักเต็มเปี่ยมแต่แม้จะมีความรักจากครอบครัวแล้วโบรุยังคงต้องเผชิญกับความท้าทายภายนอกความแตกต่างของเขายังคงทำให้เขาต้องใช้เวลานานในการหาทางยอมรับตัวเองและหาทางเข้าสังคมที่ เต็มไปด้วยการตัดสินและความกลัวจากผู้คนที่ไม่เข้าใจ แต่ในใจของโบรุเขาก็เริ่มตระหนักว่าความรักจากครอบครัวจะเป็นพลังที่ทำให้เขาผ่านอุปสรรคเหล่านี้ไปได้เวลาได้ผ่านไปหลายเดือนและโบรุเริ่มเติบโตขึ้นทั้งทางร่างกายและจิตใจแม้ว่า เขาจะพยายามเข้าใจและยอมรับตัวเองแต่ความยากลำบากยังคงอยู่ข้างหน้าการแสดงออกทางร่างกายที่คล้ายกับสุนัขยังคงทำให้คนในหมู่บ้านไม่สามารถยอมรับเขาได้เต็มที่แม้ครอบครัวจะรักเขามากแค่ไหนแต่โบรุเริ่มรู้สึกถึงการถูกปฏิเสธ จากโลกภายนอกมากขึ้นทุกทีวันหนึ่งในช่วงเช้าเขาเดินเข้าไปในร้านขายของชำที่เจ้าของร้านเป็นผู้หญิงสูงอายุที่รู้จัก ก่อกันมานานโดยทั่วไปแล้ว เจ้าของร้านจะคุยกับโบรุด้วยท่าทางเป็นมิตรแต่ครั้งนี้กลับแตกต่างออกไปเมื่อโบรุเดินเข้าไปในร้านเจ้าของร้านหยุดทำงานและหันไปมองเขาอย่างชัดเจน โดยที่ไม่ได้พูดอะไรโบรุรู้สึกถึงความอึดอัดและความเย็นชาจากสายตาของผู้หญิงคนนั้นมาที่นี่ทำไม เสียงของเจ้าของร้านแหบแห้งและไม่เป็นมิตร แค่จะมาซื้อขนมปังครับ โบรุตอบเบาๆแต่เจ้าของร้านกลับพูดขึ้นมาอีกครั้ง มันไม่เหมาะหรอกนะที่ลูกมาซื้อของที่นี่คนในหมู่บ้านเขาจะคิดยังไงถ้าเห็นลูกอยู่ที่นี่ คำพูดนี้ทำให้โบรุรู้สึกแย่ใจเขารู้สึกว่า ทุกที่ที่เขาไปทุกคนยังมองเขาเป็นคนแปลกปลอม และไม่ยอมรับในตัวตนของเขาถึงแม้จะรู้ดีว่า เขาทำอะไรไม่ได้เลยกับความแตกต่างนี้โบรุออกจากร้านนั้น โดยไม่มีคำพูดใดๆ เขาเดินไปตามถนนที่เงียบสงบรู้สึกถึงความเหงา และความโดดเดี่ยวที่เข้ามาครอบงำจิตใจเขาถามตัวเองว่า มันจะต้องเป็นแบบนี้ตลอดไปหรือทำไมไม่มีใครยอมรับเราเลยยอ ระหว่างทางกลับบ้านโบรุคิดถึงสิ่งที่แม่ของเขาพูดไว้ในตอนก่อนหน้านี้ สิ่งที่สำคัญคือการที่ลูกเป็นคนดีและรักคนรอบข้าง คำพูดของแม่ยังคงก้องออยอ อูในหัวเขาแต่เขาก็เริ่มตั้งคำถามถึงสิ่งที่แม่บอกว่า ถ้าฉันเป็นคนดีแล้ว ทำไมโลกไม่ยอมรับฉัน การที่โบรุเริ่มตั้งคำถามกับโลก และตัวเองทำให้เขาเริ่มเข้าใจความรู้สึกของความโดดเดี่ยว และการถูกทิ้งเอาไว้ข้างหลังเขารู้สึกท้อแท้และหดหู่ใจบางครั้งเขาอยากจะถามโลกว่าทำไมถึงไม่สามารถเห็นความดีในตัวฉันได้ เมื่อกลับถึงบ้านเขานั่งอยู่บนพื้นห้องด้วยความรู้สึกว่างเปล่า จนกระทั่งแม่ของเขามาหานั่งข้างๆ และพูดด้วยน้ำเสียงที่อบอุ่นว่า โบรุลูก ไม่ต้องเสียใจนะทุกอย่างจะดีขึ้นไม่ว่าจะเป็นอย่างไร เราก็ยังคงรักลูก และสนับสนุนลูกเสมอความรักของเราจะทำให้ลูกแข็งแกร่งขึ้น คำพูดของแม่ยังคงมีอิทธิพลในใจโบรุแม้ว่า เขาจะรู้สึกท้อแท้จากการปฏิเสธ จากโลกภายนอกแต่ความรักจากครอบครัวทำให้เขามีกำลังใจที่จะเดินหน้าต่อไป ในคืนนั้นโบรุเริ่มตั้งใจแน่วแน่ว่าเขาจะไม่ยอมแพ้ต่อความท้าทาย และคำพูดจากคนอื่น เขาจะพยายามหาทางที่จะทำให้คนอื่นเห็นคุณค่าของเขาแม้ว่าจะต้องเผชิญกับการถูกปฏิเสธถ้าต่อไปแต่เขาจะไม่ยอมให้สิ่งเหล่านั้น มาเปลี่ยนแปลงตัวตนของเขาโบรุเชื่อว่าไม่ว่าสังคมจะมองเขายังไงเขาก็จะเป็นคนที่มีค่าและมีความหมายในตัวเองแม้ว่าเขาจะต้องเดินทางนี้เพียงลำพังในบางครั้งเวลาผ่านไปอีกหลายเดือนโบรุเริ่มเรียนรู้ที่จะอยู่กับความแตกต่างของตัวเองมากขึ้นเขาไม่ได้หลบหนีจากความเป็นจริงหรือพยายามที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อให้เอ เหมือนคนอื่นอีกต่อไปแทนที่เขาจะรู้สึกท้อแท้กับการถูกปฏิเสธ เขาเริ่มหันมาสำรวจตัวเองอย่างแท้จริง และถามตัวเองว่าความหมายของชีวิตคืออะไรการเรียนรู้ที่จะยอมรับในตัวเอง และเข้าใจความมอแตกต่างไม่ใช่เรื่องง่าย แต่โบรุเริ่มเห็นว่าความรักที่เขามีต่อครอบครัว และการทำสิ่งที่ดีให้กับคนอื่นๆ คือสิ่งที่สำคัญที่สุดสิ่งที่เขาควรให้ความสำคัญไม่ใช่การที่โลกจะมองเขายังไง แต่เป็นการที่เขาจะทำให้โลกเห็นคุณค่าของตัวเขาเองวันหนึ่ง ขณะที่โบรุเดินออกไปซื้อของที่ตลาดเขาได้พบกับหญิงสาวคนหนึ่งที่เพิ่งย้ายมาอยู่ในหมู่บ้า น้องใหม่หญิงสาวคนนั้นเป็นคนเงียบๆและมักจะเดินเดียวดายไม่ค่อยเข้าร่วมกับชุมชน ชื่อของเธอคือมิราโบรุสังเกตเห็นว่าแม้ว่ามิราจะเป็นคนเงียบและขี้อาย แต่ในสายตาของเธอมีความเศร้าและความเจ็บปวดที่เขาสามารถสัมผัสได้โบรุตัดสินใจเข้าไปทักทายมิราเขาเริ่มพูดคุยกับเธอด้วยความสุภาพ และรอยยิ้มที่อบอุ่นมิราเริ่มตอบเขาด้วยน้ำเสียงที่แผ่วเบา และไม่กล้าสบตาแต่โบรุไม่ยอมแพ้เขาพยายามพูดคุยเกี่ยวกับชีวิตทั่วไป และค่อยๆทำให้มิรารู้สึกผ่อนคลายการสนทนาเป็นไปอย่างช้าๆแต่เมื่อเวลาผ่านไป มิราก็เริ่มเปิดใจมากขึ้น เธอพูดถึงความยากลำบากในการปรับตัวเข้ากับชุมชนใหม่ และการที่เธอรู้สึกเหมือนเป็นคนแปลกปลอมในสังคม เธอเคยถูกตัดสินและมองว่าไม่เหมือนคนอื่นๆ เพียงเพราะเธอเป็นคนต่างถิ่น และมีลักษณะบางอย่างที่ไม่เหมือนใคร ฉันเข้าใจเธอค่ะ โบรุพูดด้วยน้ำเสียงจริงใจ บางครั้งเราก็รู้สึกว่าตัวเองไม่เหมือนใคร และมันทำให้เรารู้สึกกองเหงา แต่ถ้าเราแค่ยอมรับตัวเอง และไม่คิดว่าโลกจะต้องยอมรับเราเราก็จะมีความสุขกับตัวเองได้ มิราหันมามองโบรุด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความรู้สึกขอบคุณ และยิ้มให้กับเขาอย่างอ่อนโยนแม้ว่าคำพูดของโบรุจะไม่สามารถทำให้ทุกอย่างดีขึ้นได้ทันทีแต่การได้มีใครสักคนที่เข้าใจเธอทำให้มิรารู้สึกเบาใจขึ้น การพูดคุยกับมิราในวันนั้นทำให้โบรุเข้าใจบางอย่างเกี่ยวกับชีวิตมากขึ้น เขาตระหนักว่าแม้จะมีความแตกต่างจากคนอื่นๆ แต่เราก็สามารถเชื่อมโยงกับคนที่มีประสบการณ์คล้ายคลึงกันได้ และในบางครั้งการเปิดใจและพูดคุยกับคนอื่นก็อาจทำให้พวกเขารู้สึกดีขึ้นได้ โบรุกลับบ้านในวันนั้นด้วยความรู้สึกที่เต็มไปด้วยความหวัง และแรงบันดาลใจเขาเริ่มเห็นว่าความแตกต่างไม่ใช่สิ่งที่ทำให้เขาอ่อนแอแต่เป็นสิ่งที่ทำให้เขามีความสามารถในการเข้าใจและช่วยเหลือคนอื่นๆได้มากขึ้นเขารู้ว่าโลกยังคงเต็มไปด้วยการตัดสินและความไม่เข้าใจ แต่เขาเริ่มมีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้น เพราะเขารู้ว่าความรักที่เขามีให้กับครอบครัวและความปรารถนาดีที่เขามีต่อคนอื่น จะเป็นสิ่งที่ทำให้โลกเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นได้ การเผชิญหน้ากับความแตกต่างของตัวเองและการยอมรับมันทำให้โบรุเริ่มเข้าใจสิ่งสำคัญที่สุดในชีวิต การทำให้ตัวเองเป็นคนดีและมีคุณค่าในสายตาของคนที่เรารัก และช่วยเหลือคนที่ต้องการความช่วยเหลือแม้ว่า จะมีอุปสรรค และการตัดสินจากโลกภายนอกแต่โบรุรู้แล้วว่าเขาจะไม่ยอมแพ้และจะหาทางเดินต่อไปในโลกที่เต็มไปด้วยความท้าทายการเดินทางของโบรุที่ผ่านมาทำให้เขาเติบโตและเรียนรู้มากมายจากชายหนุ่มที่ไม่สามารถยอมรับตัวเองได้เขาได้พบกับความหมายที่แท้จริงของชีวิตและสิ่งที่สำคัญที่สุดในโลกนี้คือการยอมรับและรักตัวเองไม่ว่าโลกจะมองเราอย่างไรหลายเดือน หลังจากเหตุการณ์นั้นโบรุเริ่มมีความเชื่อมั่นในตัวเองมากขึ้น เขาเริ่มกลับมาเป็นส่วนหนึ่งของชุมชนแม้ว่าผู้คนในหมู่บ้านยังคงสงสัย และไม่สามารถยอมรับความแตกต่างของเขาได้เต็มร้อยแต่โบรุไม่ยอมให้ความไม่เข้าใจนั้นมาทำลายความสุขของเขา ในที่สุดความเปลี่ยนแปลงที่โบรุเคยคาดหวังก็มาถึงวันหนึ่ง ขณะที่เขากำลังเดินผ่านตลาดเขาได้พบกับผู้ชายคนหนึ่ง ที่เคยดูถูกเขาในตอนแรก เมื่อเห็นโบรุผู้ชายคนนั้นยิ้ม และทักทายยอเขาอย่างอบอุ่นโบรุตอนนี้ดูดีขึ้นมากเลยนะเหมือนกับว่าคุณเป็นคนที่เต็มไปด้วยความมั่นใจ เขากล่าวด้วยน้ำเสียงที่จริงใจคำพูดนี้ทำให้โบรุรู้สึกยินดีและอบอุ่น ในหัวใจเขาไม่เคยคาดหวังว่า จะได้รับการยอมรับจากคนที่เคยดูถูกเขาแต่การที่ผู้ชายคนนั้นแสดงท่าทีที่เปลี่ยนไปทำให้โบรุรู้ว่าการที่เขาเริ่มยอมรับตัวเอง และยืนหยัดในสิ่งที่เป็น นอตัวเขาจริงๆได้ส่งผลให้โลกเริ่มมองเขาในมุมที่ดีขึ้น เมื่อโบรุกลับถึงบ้านเขาได้พบกับแม่ที่ยังคงนั่งอยู่ที่เดิม เธอมองดูเขาด้วยความรักและภาคภูมิใจในตัวลูกชายของเธอ โบรุลูกทำได้แล้วนะลูกได้กลายเป็นคนที่ดีในแบบของตัวเอง แม่พูดด้วยน้ำเสียงที่อบอุ่นโบรุยิ้ม และนั่งลงข้างๆ แม่ความรู้สึกของการได้เป็นตัวเองอย่างเต็มที่ทำให้เขารู้สึกว่าทุกความยากลำบากที่ผ่านมามันมีค่าและมันทำให้เขากลายเป็นคนที่แข็งแกร่งขึ้นมาก ขอบคุณครับแม่ขอบคุณที่เชื่อในตัวผมเสมอแม้ว่า ผมจะไม่เหมือนใครแต่ผมก็ได้เรียนรู้ว่าความรัก และการยอมรับในตัวเองสำคัญกว่าการพยายามเป็นเหมือนคนอื่น โบรุพูดด้วยความรู้สึกซาบซึ้งวันต่อมาโบรุได้พบกับมิราอีกครั้งหญิงสาวที่เขาเคยพูดคุยด้วยในวันก่อน และวันนี้เธอมีสีหน้าที่สดใส และยิ้มแย้มโบรุขอบคุณที่คุยกับฉันเมื่อวันนั้นค่ะวันนี้ฉันรู้สึกดีขึ้นมาก ฉันเริ่มเข้าใจตัวเองและรู้ว่าฉันไม่ต้องเป็นใครอื่น นอกจากตัวเอง มิรากล่าวโบรุยิ้ม และพยักหน้าเขารู้ดีว่าคำพูดและการกระทำของเขาไม่ได้เปลี่ยนแปลงโลกทั้งหมด แต่ได้ช่วยให้ใครบางคนเห็นคุณค่าของตัวเองได้มากขึ้น และนี่คือสิ่งที่ทำให้เขารู้สึกภาคภูมิใจ ในที่สุดโบรุเข้าใจว่าแม้โลกจะไม่เข้าใจหรือยอมรับเราในทันที แต่ถ้าเรายังคงยืนหยัดในสิ่งที่เราเป็นและรักตัวเองอย่างเต็มที่โลก ก็จะเริ่มเห็นคุณค่าของเราในที่สุดการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงเริ่มต้นจากตัวเราเอง และในที่สุดโบรุได้ค้นพบว่าการยอมรับตัวเอง และรักตัวเองเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตหลังจากนั้นไม่นานโบรุและมิราก็กลายเป็นเพื่อน สนิทกันพวกเขาทั้งคู่เดินทางผ่านชีวิต ด้วยความมั่นใจ และเต็มไปด้วยความรักที่มีให้กันและกันแม้จะไม่ง่ายแต่พวกเขาก็รู้ดีว่าความยากลำบากที่ผ่านมาได้สอนพวกเขาให้เข้าใจโลก และตัวเองได้ดีขึ้น และในที่สุดโบรุได้พบคำตอบที่เขาค้นหามาตลอดว่าการเป็นตัวเอง และยอมรับในความแตกต่างนั้นมีความหมายอย่างไรความรัก และการยอมรับจากตัวเองเป็นกุญแจสำคัญ ที่จะทำให้เขามีความสุข และมีคุณค่าต่อโลกใบนี้